มาออกแล้ว ขณะนี้ สิบสองปันนาเป็นตัวนำ ก้องก้องอุดมฤทธิ์เป็นตัวที่สอง วงวารีที่สาม ไฮเวย์สตาร์ที่สี่ พิกุลทองที่ห้า ที่โค้งไปสาม ก้องอุดมฤทธิ์เป็นตัวนำ สิบสองปันนาเป็นตัวที่สอง วงวารีที่สามพิกุลทองที่สี่ ไฮเวย์สตาร์ที่ห้า ที่โค้งไป สิบออกทางตรง สิบสองปันนาเป็นตัวนำ นี่สิบสองปันนาเป็นตัวนำ ไฮเวย์สตาร์เริ่มแรงมาทางนอกนี่สองปันนาเป็นตัวนำคู่กับไฮเวย์สตาร์
หนึ่งพันสามร้อย เมตร
มาออกแล้ว ขณะนี้ สิบสองปันนาเป็นตัวนำ ก้องก้องอุดมฤทธิ์เป็นตัวที่สอง วงวารีที่สาม ไฮเวย์สตาร์ที่สี่ พิกุลทองที่ห้า ที่โค้งไปสาม ก้องอุดมฤทธิ์เป็นตัวนำ สิบสองปันนาเป็นตัวที่สอง วงวารีที่สามพิกุลทองที่สี่ ไฮเวย์สตาร์ที่ห้า ที่โค้งไปสิบออกทางตรง สิบสองปันนาเป็นตัวนำ นี่สิบสองปันนาเป็นตัวนำ ไฮเวย์สตาร์เริ่มแรงมาทางนอกนี่สองปันนาเป็นตัวนำคู่กับไฮเวย์สตาร์ มาออกแล้ว ขณะนี้ สิบสองปันนาเป็นตัวนำ ก้องก้องอุดมฤทธิ์เป็นตัวที่สอง วงวารีที่สาม ไฮเวย์สตาร์ที่สี่ พิกุลทองที่ห้า ที่โค้งไปสาม ก้องอุดมฤทธิ์เป็นตัวนำ สิบสองปันนาเป็นตัวที่สอง วงวารีที่สามพิกุลทองที่สี่ ไฮเวย์สตาร์ที่ห้า ที่โค้งไป สิบออกทางตรง สิบสองปันนาเป็นตัวนำ นี่สิบสองปันนาเป็นตัวนำ ไฮเวย์สตาร์เริ่มแรงมาทางนอกที่สองปันนาเป็นตัวนำคู่กับไฮเวย์สตาร์